สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับการรีวิวที่หลายๆ คนรอคอยกันมาอย่างยาวนาน เพราะนี่คือรถบ้านสุดที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราความสะดวกสบายและเทคโนโลยีล้ำยุคจากค่ายดาว 3 แฉก Mercedes-Benz กับรุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 ที่เรียกได้ว่าเป็นการยกระดับประสบการณ์การเดินทางบนท้องถนนให้ใกล้เคียงกับการอยู่บ้านหรูมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาสำหรับใครที่กำลังมองหารถบ้านระดับพรีเมียมคันนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในตลาดตอนนี้เลยทีเดียว เริ่มจากการมองภายนอกก่อนเลยนะครับ Mercedes Motorhome 2026 i ได้รับการออกแบบใหม่หมดจดโดยเน้นดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวแต่ยังคงความภูมิฐานหรูหราตามสไตล์ของ Mercedes ด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ที่มีโลโก้3แฉกขนาดใหญ่ เป็นเอกลักษณ์ไฟหน้าเป็นแบบดิจิตอลเลดที่ปรับความสว่างและทิศทางอัตโนมัติทำให้การขับขี่ยามค่ำคืนปลอดภัยและมีสไตล์มากขึ้น ส่วนกันชนถูกออกแบบให้มีช่องดักลมที่ช่วยในการระบายอากาศลดแรงเสียดทาน และเพิ่มความดุดันให้กับภาพลักษณ์ โดยรวมด้านข้างตัวรถจะเห็นได้ถึงเส้นสายที่ถูกออกแบบให้ดูเพรียวบางมากขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน แต่ก็ยังคงขนาดตัวถังใหญ่และกว้างขวางเหมาะกับการเป็นรถบ้านล้ออลลอยขนาดใหญ่ 22 นิ้วลายใหม่ที่ถูกออกแบบมาเฉพาะรุ่น ช่วยให้ดูหรูหรา และแข็งแรงในเวลาเดียวกันกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้าพร้อมติดตั้งกล้องรอบคันที่เชื่อมต่อกับระบบ 360 องศา เพื่อช่วยให้การขับขี่และการจอดรถสะดวกขึ้นแม้จะเป็นรถที่มีขนาดใหญ่ในส่วนของด้านหลังตัว รถมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ทอดยาวแบบเต็มแนวเพิ่มมิติความทันสมัยอีกทั้งยังมีสปอยเลอร์เล็กๆ ที่ออกแบบมาเพื่อช่วยในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ประตูท้ายสามารถเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า ซึ่งทำให้สะดวกมากขึ้นเวลาเก็บสัมภาระหรืออุปกรณ์ท่องเที่ยวต่างๆ เมื่อเรามาดูในแง่ของสมรรถนะ Mercedes Motorhome 2026 ถือว่าเป็นรถบ้านที่มีขุมพลังเครื่องยนต์ที่แข็งแกร่งกว่าที่เคยมีมา โดยใช้เครื่องยนต์ไฮบริดแบบ Plug-in Hybrid ที่รวมพลังจากเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 3.0 ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้าพลังสูงกำลังรวมอยู่ที่ประมาณ 450 แรงม้าทำให้ถึงแม้ว่าจะเป็นรถบ้านที่มีน้ำหนักตัวมาก แต่ก็ยังสามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาประมาณ 8 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถประเภทนี้ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 9 GTRONIC ที่มีการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและต่อเนื่อง พร้อมโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย ตั้งแต่โหมด Eco ที่ประหยัดพลังงานโหมด Comfort สำหรับการขับขี่ปกติโหมดสปอร์ตที่ให้การตอบสนองที่รวดเร็วขึ้น และโหมดออฟโรดที่ช่วยให้สามารถลุยเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นแบตเตอรี่ที่ติดตั้งมาในรถสามารถวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลประมาณ 120 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมือง หรือการเดินทางระยะสั้นๆ ส่วนการเดินทางไกลก็สามารถใช้ระบบไฮบริดร่วมกันได้ทำให้ทั้งแรง และประหยัดไปพร้อมๆ กันระบบกันสะเทือนแบบ Air Suspension ปรับอัตโนมัติตามสภาพถนน และความเร็วในการขับขี่ทำให้แม้ว่าจะเป็นรถบ้านขนาดใหญ่ แต่ก็ยังคงให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นคง Mercedes ยังใส่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มาแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ที่ปรับความเร็วตามรถคันหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบตรวจจับมุมอับสายตาระบบ ช่วยรักษาช่องทาง และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้ผู้ขับมั่นใจได้ตลอดการเดินทาง เมื่อเราเข้ามาภายในห้องโดยสารความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้เลยคือความหรูหราระดับโรงแรม 5 ดาววัสดุที่ใช้ตก